กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกท่านที่ได้ติดตามคุณแม่ลูกซีในสวนพี่น้อง วันนี้คุณแม่ลูกซีได้ หมักทุเรียนมาพี่น้องต้นหนึ่ง เป็นหมักทุเรียนหมอนทองพี่น้อง ใบมันต่างกัน ตัวนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เป็นหมักทุเรียน ชะนีพี่น้อง ชะนีอันนี้สามสามปีเด้อพี่น้องสามปี เริ่มปลูกหมักทุเรียนพี่น้องแรกๆบ่มีประสบการณ์ ปลูกมาได้สามปีเริ่มจะมีประสบการณ์นะมื้อนี้คุณแม่สุขศรีศึกษาหลายๆอาจารย์จากการทาบต้นหมักทุเรียนนี่คุณแม่ลูกศรีจะเอาต้นนี้ซื้อต้นนี้เป็นหมอนทองจะเอามาทาบกับหมักทุเรียนที่ปลูกเม็ดไว้นะพี่น้องนี่ ปลูกเม็ดไว้ เดี๋ยวจะไปทาบอ่าทางพูนพี่น้องเดี๋ยวคุณแม่เอาน้ำใส่อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำจากแท่ง จากแท่งที่ร่องน้ำฝนเอามาใส่อันต้นหมักทุเรียนเพราะว่าคุณแม่ลูกซีบ่ได้ปลูก แบบ สปริงเกอร์อีหยังที่ว่าหดน้ำเองอัตโนมัติเนาะปลูกแบบบ้านๆพี่น้องเอาน้ำหดโดนๆจะหดเทื่อนึงพี่น้องมันก็ใหญ่เดี๋ยวคุณแม่ลูกซีจะ จะหดน้ำหมองนี่แล้วก็ เอาน้ำมาสำรองไว้แล้วสิพาไปต่อกิ่งอันนี้ไปติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อ่าจะสำเร็จหรือบ่สำเร็จแต่ค่อยๆเบิ่งไปนำกันพี่น้องจ้าไปไปไปนำกันพี่น้องได้มาต้นหนึ่ง พี่น้องลงมือบัดนี้ นี่คุณแม่ลูกซีปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกบักทุเรียนเม็ดอันนี้เม็ดทุเรียนบ้านทุเรียนพันธุ์อ่าทุเรียนอ่า กะโหลกกะเลียนทุเรียนบ่ค่อยมีเนื้อเอิ้นว่าทุเรียนบ้านพี่น้อง ต่อของมันพี่น้องนี่ ต่อของมัน นี่นี่นี่ล่ะซื้อมาวังหันนะกะ ตัวนี้บัดนี้มันเป็นกิ่งจังซี่เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นจังซี่สูงขึ้นมา แต่ต้นตัวนี้มันใหญ่กว่าต้นที่เราซื้อมานี่เป็นทุเรียน อ่าหมอนทองนี่ที่ซื้อมานี่มันใหญ่กว่ามันสูงกว่า เพราะมันสูงกว่าบัดนี่พี่น้อง การทาบบัดนี้ <coughs> คุณแม่ลูกซี่ก็สิทาบระหว่าง ยอดอ่อนมันนี่ต่อยอดอ่อนมันตัวนี้ ตัวนี้กิ่งตัวนี้พี่น้อง เจ้ากิ่งตัวนี้มาทาบ ทาบระหว่างตรงนี้แหละพี่น้องลงมาจักหน่อยแต่ตัวนั้นก็สิปล่อยให้มันสูงขึ้นไปปกติของมัน เดี๋ยวเราจะค่อยเอาไปปลูกพี่น้องแต่ตัวนี้สิเอาตัวนี้ล่ะกิ่งตัวนี้มามาทาบใส่ตัวนี้พี่น้อง ทาบใส่นี่พี่น้องเพื่อจะได้เป็น แบบเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะลงมือเฮ็ดพี่น้อง อันตัวหยังแน่ที่มาเฮ็ดสิเอามาลงมือเฮ็ดก็สิมีมีดมีดโกนใส่มีดโกน มีดโกน เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้องตั้งกล้องก่อน อุปกรณ์ก็จะมีอันนี้พี่น้องไอตัวพันนี่พี่น้อง พัน แล้วก็ใบมีดพี่น้องใบมีดคุณแม่ลูกเสียใบมีดนี่เด้อ พอเราเฮ็ดไปสักระยะหนึ่งเราก็จะค่อยๆเรียนรู้เหมือนกับเราเข้าใจมันนะพี่น้อง พืชทุกชนิด ค่อยๆเรียนรู้ศึกค่อยๆเรียนรู้ศึกษาก็จะค่อยๆเข้าใจ แล้วก็สิเอ็นตัวนี้มาตัดตัวนี้ออกก่อนพี่น้อง ตัดกิ่งมันออกก่อน เดี๋ยวเด้อ ค่อยๆเฮ็ด เช็ดมือก่อน <laughs> วันที่สิบ วันที่สิบแปดเดือนกันยา พอ ตรงกับวันอาทิตย์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นการทาบทุเรียนพี่น้องเป็นการทาบทุเรียนครั้งแรกเลยพี่น้อง อืม ได้ตำแหน่งแล้วได้ไม้มาแล้วพี่น้อง กะสิตอกนี่ ขุดลงไปจักหน่อย ตัวเนี้ยเขาจะเอาเอาเอาไม้มัดใส่เพื่อบ่ให้มันโยกเยกเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังดอกตัวนี้ เพียงแต่เขาบ่ให้อันอันตัวนี้โยกเยก ดันมันไว้ อืม นี่ก็ปาดตัวนี้จักหน่อย อือได้แล้วพี่น้อง ปาดนี่ นี่บัดนี้ พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ นี่ต้นหมากทุเรียนแม่มัน จะใหญ่กว่า นี่ลูกอ่ากะกิ่งมันนี่คุณแม่ลูกซี่ปาดมาน้อยนึงปาดนะมันเห็นสีเขียวๆนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ปาด ตัวนี้ก็ปาด ปาดแล้วเอามากบกันแล้วก็สิมัดไว้พี่น้อง กบกันแล้วก็สิมัดไว้เพื่อจะได้ให้มัน เป็นยอดหมากทุเรียนดีคือคือไอ้ยอดตัวนี้ ยอดตัวนี้ ตัวที่เฮาซื้อมานี่มันสิมาติดกับทุเรียนเฮาปลูกมิดนี่ มันก็สิเป็นทุเรียนดีเดี๋ยวเฮาก็จังสิ หมากทุเรียนพันธุ์ก็คือหมากทุเรียนดีนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็จังค่อยๆมา รุ่นมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้มัดก่อนพี่น้อง เพื่อให้มันจักหน่อยให้มันประคองกันไปกันจักหน่อย ปอปอ ปอมัดก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องจ้ะ รุ่นรุ่นรุ่น เออรุ่นรุ่นรุ่น ฟังมัด แล้วค่อยๆพันขึ้นไปพี่น้อง ค่อยๆพันขึ้นไป ให้ทาบมันเข้าหากันก่อน โอ้ดีแท้นี่ ดีได้นี่เราถึงว่า เบิ่งแล้วมันก็สิเป็นตาติดอยู่นะ ต้องเบิ่งข้างหนึ่งพี่น้องเบิ่งข้างหนึ่งว่าให้ข้างนี้มันมันมันลงไปร่องเดียวกันนะ ข้างหนึ่ง ทีนี้เราก็จังค่อยเอานี่พันอีกเทื่อนึงบัดนี้เอ้า ถึงบัดนี้ โอ้ บอกเลยแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนแต่กี้แต่ก่อนน่ะพี่น้อง แม่ลูกสี่ก็บ่ได้เฮ็ดเป็นได้นี่นี่พันพันตัวนี้ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มจะเป็นแล้วพี่น้องเริ่มจะชินในการพันละ อันทุเรียนปลูกมีด ปีที่แล้ว ทาบกับหมักทุเรียนหมอนทอง เป็นจังไหนน้อ นี่ละ คุณแม่ลูกสี่ก็ย่างปลูกหมักทุเรียนเม็ดอยู่ในต้นกล้วยปีนี้หลายต้นอยู่ เทื่อหน้ากะถ้ามันติดตัวนี้คุณแม่ลูกสี่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ คือการทาบแบบ แบบรุ่นใหม่ การทาบที่เฮา ปั้นขึ้นอีกเทื่อนึง นี่เรียบร้อยพี่น้องคะ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวยอดมันยอดมันซ้ำกัน อันเพิ่นผู้รู้เนาะตัวนี้คือยอดหมอนหมอนทองพี่น้องนี่ใบนี่ มันซ้ำกันกับต้นมันนะมันก็บ่ใหญ่ลื่นกันเท่าใดเนาะ มันบ่ใหญ่ลื่นกันเท่าใดกิ่งนี่ แต่เกิดมันติดแม่นว่าพี่น้องคุณแม่ลูกชีก็สิตัดตัวนี้พี่น้องตัดตัดตัวนี้ตัดนี่ออกเพื่อจะให้ตัวนี้ยอดตัวนี้มามามาต่อเป็นยอดตัวนี้นะ อันนี้ก็คือการทอด ทาบอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้อันหมอนทองนี่ซื้อมาร้อยห้าสิบบาทพี่น้องต้นนี่ เขาบอกว่าปลูกเลย แต่คุณแม่บอกปลูกเลยแล้วเอามา อ่าทาบนี่แต่มันติดนี่ คุณแม่ก็สิปล่อยให้มัน เป็นยอด หมอนทองนี่แล้วก็เฮาก็สิเอาต้นมันไปทาบ ต้นอื่นนะเพราะว่าปลูกมิดหลายต้นพี่น้องคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้านาทุกผู้ทุกคนที่ได้มาติดตามคุณแม่ลูกซีในสวนฝีมือการทาบทุเรียนพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คุณแม่ลูกสีในเด้อนะนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งค่ะขอบคุณค่ะ